สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ การประเมินนักเรียนใหม่ จะดำเนินการกับนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมตลอดทั้งปี เนื่องจากจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมโรงเรียนสื่อไหลเค่อค่อนข้างมาก คราวนี้จะมีนักเรียนเกือบ 300 ทีม ที่เข้าร่วมการประเมินนักเรียนใหม่ แต่มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ที่จะสามารถอยู่ในโรงเรียนได้ ซึ่งหมายความว่ามีเพียง 150 ทีมแรกเท่านั้น ที่จะผ่าน การจัดอันดับนี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนคะแนนที่เจ้าสะสมในการต่อสู้ของเจ้า การแข่งขันของเจ้าจะถูกจัดโดยการจับสลาก โดยทุกทีมจะต้องต่อสู้อย่างน้อย 10 นัด สุดท้ายนี้ การจัดอันดับจะถูกสร้างขึ้นตามจำนวนการแข่งขันที่เจ้าชนะ ในจำนวนนั้น 64 อันดับแรก จะมีรอบคัดเลือก โดย 4 ทีมแรกในแต่ละทีมจะได้รับรางวัลต่างกันไป รางวัลสำหรับผู้ชนะจะล้ำค่ามาก นักเรียนทุกคนในห้องต่างฟังอย่างตั้งใจ สำหรับพวกเขา การประเมินนักเรียนใหม่ เป็นกุญแจสำคัญในการตัดสิน ว่าพวกเขาจะอยู่ในโรงเรียนต่อไปได้อย่างไร หากพวกเขาถูกคัดออก พวกเขาสามารถกลับมา และเลือกโรงเรียนที่มีอันดับรองอันดับหนึ่งอื่นเท่านั้น ถ้าเป็นเช่นนั้น พวกเขาอาจจะไม่สามารถเป็นวิญญาจารย์ระดับสุดยอด ในทวีปโต้หลัวได้ พวกเขาฝึกฝนหนักมา3 เดือนแล้ว ไม่มีใครอยากถูกคัดออกในตอนนี้ในโรงเรียนของพวกเขา โจอี้พูดอย่างเฉยเมยว่า ชั้นเรียนของเราตอนนี้มี 67 คน ดังนั้นเราจึงสามารถสร้างทีมได้ 22 ทีม โดยเหลือ 1 คน ข้าจะแบ่งพวกเจ้าทั้งหมดตามวิญญาณยุทธของข้า และหลังจากทำการวิเคราะห์อย่างรอบคอบแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าสร้างทีม หากใครไม่พอใจ เจ้าสามารถเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมได้หลังจากกลับถึงหอพัก แต่หากไม่มีใครไม่เห็นด้วย เมื่อเราลงทะเบียนในเช้าวันพรุ่งนี้ เจ้าจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงของข้าอย่างเคร่งครัด ถ้าเจ้าไม่ทำ ข้าคิดว่าเจ้าคงเข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซ่งชิงฮั่น โจอี้พูดด้วยเสียงต่ำ ครับ นักเรียนคนเล็กคนหนึ่งลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้โดดเด่นมากในชั้นเรียน ดังนั้นเขาจึงไม่คิดว่าโจอี้จะเรียกเขาออกมาก่อน โจอี้กล่าวว่า อาจารย์ทุกคนที่ดูแลชั้นเรียนนักเรียนใหม่ สามารถเสนอให้นักเรียนผ่านการประเมินได้โดยตรง คนที่ข้าเลือกคือเจ้า หลังจากที่ข้าสังเกตมาระยะหนึ่งแล้ว ข้าเชื่อว่าเจ้าเหมาะสมที่สุดที่จะเข้าร่วมแผนกวิศวกรรมวิญญาณ และฝึกฝนต่อไป เจ้ามีปัญหาหรือไม่ ตอนนี้เจ้ามีทางเลือกสองทาง เจ้าสามารถเข้าร่วมแผนกวิศวกรรมวิญญาณ หรือจัดกระเป๋าของเจ้าก็ได้ เอาแต่ใจ นางเอาแต่ใจเกินไปจริงๆ นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนมองไปที่ซ่งซิงฮั่นพร้อมกัน ข้ายินดีที่จะไปที่แผนกวิศวกรรมวิญญาณ ขอบคุณอาจารย์โจ ซ่งซิงฮั่นไม่ได้ต่อต้านความเอาแต่ใจของโจอี้เลย กระโดดขึ้นลงอย่างตื่นเต้น เหตุผลที่เขามาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็คือการเข้ามาที่แผนกวิศวกรรมวิญญาณ โจอี้ทำท่าให้เขานั่งลง ต่อไปเราจะแบ่งเจ้าออกเป็นทีม ทีมแรกคือฮั่วอีเฮ่า หวังตง และเซียวเซียว ฮั่วอีเฮ่าและหวังตงแทบจะยืนขึ้นพร้อมกัน เดิมทีพวกเขาเต็มใจที่จะจัดตั้งทีมอยู่แล้ว แต่เมื่อพวกเขาได้ยินโจอี้จัดทีมพวกเขาเป็นการส่วนตัว พวกเขาก็มองหน้ากัน และสามารถเห็นความสุขที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของกันและกัน อีกคนหนึ่งที่ยืนขึ้นกับพวกเขาคือ นักเรียนหญิงที่นั่งแถวหน้า นางไม่สูง อันที่จริงนางค่อนข้างตัวเล็ก เช่นเดียวกับซ่งชิงฮั่น นางไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษในชั้นเรียนเช่นกัน ความสามารถที่หลากหลายของนางดูเหมือนจะจัดอยู่ในกลุ่มกลางของชั้นเรียน เด็กหญิงตัวเล็กๆไม่ได้สวยงามเป็นพิเศษ แต่นางมีท่วงท่าที่ละเอียดอ่อนและสวยงาม และอย่างน้อยก็น่าชื่นชม ใบหน้าของนางมีความเขินอาย เมื่อนางหันไปรอบๆ แต่การจ้องมองของนางตรงผ่านฮั่วอีเฮ่า และไปที่ใบหน้าที่หล่อเหลาของหวางตง นางหน้าแดงก่อนจะหันหลังกลับแล้วก้มหน้าลง สำหรับทีมที่สอง เราจะมีจีเฮ่า หมาชิงช่วง และหลิงหลิง สำหรับทีมที่สามโจอี้ฟังดูเอาแต่ใจมาก แต่หลังจากที่นางประกาศการแบ่งทีมเสร็จแล้ว นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนก็ดูเหมือนจะได้รับการปลดปล่อยจากภาระอันหนักอึ้ง ขณะที่ฮั่วอีเฮ่าสังเกตชั้นเรียนอย่างเฉยชา เขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความชื่นชมภายใน แม้ว่าอาจารย์โจจะมีสีหน้าเย็นชาตามปกติ และเข้มงวดมาก แต่ในความเป็นจริง นางเข้าใจนักเรียนทุกคนอย่างถ่องแท้ กลุ่มเหล่านี้ได้รับการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนโดยนางอย่างชัดเจน เอาละพอแค่นี้ หากเจ้ามีข้อเสนอแนะใดๆ เจ้าควรนำเสนอเข้ามาอย่างรวดเร็ว ข้าจะให้เวลาเจ้า1 วัน ชั้นเรียนอื่นๆจะถูกแบ่งออกเป็นทีมด้วย แต่มันจะไม่เร็วเท่าเจ้าแน่นอน ปล่อยให้พวกเขาเที่ยวเตร่ไปมา และเสียเวลามากขึ้น เมื่อเจ้าคืนกระดาษแผ่นนั้นให้ข้า เจ้าก็ออกไปได้ เมื่อกลับไปที่หอพักแล้ว พักผ่อนให้เต็มที่ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ไปรอบๆและวุ่นวาย การประเมินนักเรียนใหม่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ และเป้าหมายของข้าคือ ให้ทั้ง 22 ทีมของเจ้าผ่าน หากใครถูกคัดออก พวกเขาจะไม่เพียงต้องเก็บกระเป๋าแล้วจากไป ข้าแน่ใจว่าจะให้ความทรงจำที่เจ้าไม่มีวันลืม เมื่อนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งเห็นการจ้องมองของโจอี้ ซึ่งจู่ๆก็กลายเป็นจริงจัง พวกเขาอดไม่ได้ที่จะสั่นเทาอย่างรุนแรง ไม่มีคำถามเกี่ยวกับความทรงจำประเภทใด ที่โจอี้จะทิ้งไว้เบื้องหลัง มันอาจจะเป็นฝันร้ายสำหรับพวกเขา ทั้งหมดของชั้นเรียนที่หนึ่งเต็มไปด้วยการสังหารครู่หนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นเพราะอาจารย์โจไม่ได้ทำอะไรไม่ดี แต่พวกเขาต้องการทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ผ่านการประเมิน ฮั่วอีเฮ่า หวังตง เซียวเซียว เจ้าสามคนอยู่ก่อน เมื่อนักเรียนคนอื่นๆมอบกระดาษที่เขียนแนวทางการฝึกฝนในอนาคต พวกเขาก็ออกจากห้องเรียน เพื่อเดินกลับหอพัก ผู้ที่เหลืออยู่ในห้องเรียนคือกลุ่มสามคนของฮั่วอีเฮ่าในเวลานี้ ชั้นเรียนอื่นๆ ยังคงอธิบายการแบ่งทีมสำหรับการประเมินนักเรียนใหม่อย่างกระตือรือร้น เอาละ ส่งมันมาให้ข้า เจ้าซ่อนอะไรไว้หวังตง โจอี้หยิบกระดาษสามแผ่นจากกลุ่มของฮั่วอีเฮ่า หวังตงก้มหน้าลงทันที และก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวอย่างเงียบๆ ซ่อนอยู่เบื้องหลังฮั่วอีเฮ่า ขณะที่โจอี้มองดูกระดาษสามแผ่นที่อยู่ข้างหน้านาง มุมตาของนางก็กระตุก หลังจากนั้นนางเงยหน้าขึ้นและมองไปทางฮั่วอีเฮ่า หวังตง และเซียวเซียว เมื่อโจอี้มองดูพวกเขาด้วยสายตาที่เฉียบแหลมของนาง พวกเขาทั้งสามรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของพวกเขาถูกทิ่มแทง เอาละ เจ้าสามคนมาดูว่าเจ้ามีอะไร นางหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาแล้วกระแทกลงบนโต๊ะ ดีนี่ ปัง ทีมสามคนของฮั่วอีเฮ่าสั่นพร้อมกัน สายควบคุม โจอี้พูดอย่างเย็นชา หลังจากนั้น นางหยิบกระดาษแผ่นที่สองแล้วตบลงบนโต๊ะอย่างแรง สายควบคุม เสียงของนางดังขึ้นอย่างชัดเจนเล็กน้อย ฮั่วอีเฮ่าค่อนข้างประหลาดใจ ในขณะที่เขามองไปที่หวังตงข้างๆเขา ไม่ต้องสงสัยเลย กระดาษแผ่นที่สองนี้เป็นของเขา ปัง การตบครั้งสุดท้ายของโจอี้เกือบล้มแท่นสอน แล้วก็สายควบคุม ฮะ คราวนี้เป็นตาของฮั่วอีเฮ่าและหวังตง ที่ต้องประหลาดใจ ทั้งสองจ้องมองไปที่เซียวเซียว ซึ่งขณะนี้นางก้มศีรษะลง และกำลังเล่นอยู่กับมุมเสื้อของนาง จากความประทับใจแรกของเขาที่มีต่อนาง เซียวเซียวควรเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือ นางกลายเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมได้อย่างไร มุมปากของโจอี้กระตุกตามการกระตุกของดวงตาของนาง เจ้าสามคนจงใจเขียนอย่างนั้นหรือ แม้ว่าการประเมินนักเรียนใหม่จะจำกัดแต่ละทีม ให้มีวิญญาจารย์สายโจมตีเพียงคนเดียว แต่ก็ยังระบุด้วย ว่าเจ้าไม่สามารถมีทิศทางการฝึกฝนเหมือนกันได้ทั้งหมด เจ้าสามคนเก่งมากใช่ไหม เจ้าได้ตัดสินใจที่จะเป็นวิญญาจารย์สายควบคุม เจ้าเลือกสิ่งนี้ด้วยความตั้งใจหรือ ถ้าไม่ใช่เพราะการแข่งขันจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ ข้าจะให้เจ้าวิ่ง10 ชั่วโมงติดต่อกัน เพื่อความกระจ่างในความคิดของเจ้า ฮัวอีเฮ่า เจ้าเป็นคนแรกที่บอกข้าได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า วิญญาณยุทธประเภทจิตวิญญาณของเจ้า เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นสายช่วยเหลือ อะไรคือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังเจ้า ในการเลือกเป็นวิญญาจารย์สายควบคุม ฮัวอีเฮารีบบอก อาจารย์โจ ข้าหวังเสมอว่าข้าจะสามารถเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมได้ จิตสืบค้นของข้าสามารถสำรวจพื้นที่ทั้งหมดของสนามรบ และยิ่งไปกว่านั้น วงแหวนวิญญาณในอนาคตบางส่วน ที่เนตรวิญญาณของข้าดูดซับ จะมีทักษะวิญญาณประเภทโจมตีอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ข้าจึงไม่ต้องเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือธรรมดา การเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมน่าจะเหมาะกับการเติบโตในอนาคตของข้ามากกว่า โจอี้พยักหน้าช้าๆและพูดว่า เจ้าพูดมีเหตุผล วิญญาจารย์สายควบคุม มีโอกาสในอนาคตที่ดีกว่าสายช่วยเหลือ สิ่งที่เจ้าเลือกนั้นไม่ผิดอย่างแน่นอน ข้าจะถือว่าเจ้าผ่าน หวังตง เจ้าซ่อนตัวทำไมออกมาเถอะ แม้ว่าฮั่วอีเฮาและเซลเซลจะเขียนคำว่าสายควบคุม พวกเขาก็ยังสมเหตุสมผลอยู่เล็กน้อย แต่เจ้าล่ะ เจ้าวิญญาจารย์สายโจมตี เขียนคำว่าสายควบคุม เจ้าอยากมีปัญหาหรือ หวังตงก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง จากด้านหลังฮั่วอีเฮา และพูดด้วยรอยยิ้มเยาะตัวเองบนใบหน้าของเขา อาจารย์โจ โปรดอย่าโกรธ พูดตามตรง ข้าคิดว่ามันเป็นไปได้ ที่ข้าจะเป็นวิญญาจารย์สายควบคุม ด้วยความแข็งแกร่งของข้า ใช่ ข้าต้องการพึ่งพาพลังโจมตีของข้า เพื่อควบคุมทั้งสนามรบ นั่นไม่ใช่ประเภทของสายควบคุมหรอกหรือ นอกจากนี้ข้าสามารถบินและโจมตีระยะไกลได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ที่ข้าจะควบคุมสนามรบด้วยวิธีนี้ใช่ไหม เจ้า โจอี้เกือบโกรธจนแทบหัวเราะ ดวงตาของนางมีความลึกซึ้ง ขณะที่นางจ้องมาที่เขา อย่าคิดว่าข้าไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงของเจ้า เจ้าแค่ไม่อยากแยกทางกับฮั่วอีเฮา ข้าจะเรียกเจ้าว่าคนโง่ ถ้าเจ้าทำแบบนั้น เห็นได้ชัดว่าเจ้ามีการฝึกฝนสูงสุดในชั้นเรียนทั้งหมด แต่เจ้าแทบไม่คู่ควร ที่จะถูกเรียกว่าอัจฉริยะ เจ้าเป็นคนฉลาด แต่ทำไมเจ้าถึงโง่งี่เง่าได้ขนาดนี้ เจ้าเคยเห็นวิญญาจารย์สายโจมตี และสายควบคุมแยกทางกันเมื่อไหร่ เจ้าพูดถูก พวกเขาจะอยู่ในชั้นเรียนที่แตกต่างกัน แต่วิญญาจารย์สายโจมตีและสายควบคุมนั้น อยู่ด้วยกันเสมอ เจ้าโง่ เปลี่ยนให้ข้าเดี๋ยวนี้ ทันทีที่นางพูดจบ นางก็โยนกระดาษในมือกลับไปทางหวังตง แม้ว่าเขาจะถูกดุและเรียกคนงี่เง่า แต่หวังตงก็ยังดูตื่นเต้น เขาเปลี่ยนคำว่าสายควบคุมเป็นสายโจมตีอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะส่งกระดาษคืนให้โจอี้ด้วยความเคารพ ฮึ โจอี้พ่นด้วยความโกรธ นางจ้องมองไปที่เซียวเซียวเป็นคนสุดท้าย แล้วเจ้าล่ะ เซียวเซียว ถ้าจำไม่ผิด วิญญาณยุทธของเจ้าคือหม้อผนึกวิญญาณที่หายากมาก ซึ่งถือได้ว่าเป็นวิญญาณยุทธระดับสูง คุณสมบัติหลักของหม้อผนึกวิญญาณคือ การช่วยเหลือผู้อื่น ทำไมเจ้าถึงใส่คำว่าสายควบคุม เซียวเซียวเหลือบมองที่หวังตงและพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล อาจารย์โจ หม้อผนึกวิญญาณของข้า แตกต่างจากหม้อผนึกวิญญาณธรรมดาเล็กน้อย มันสามารถโจมตีและช่วยเหลือผู้อื่นได้ ข้าแทบจะไม่สามารถใช้มันในการป้องกันได้ ถือว่าถ้าเป็นหม้อผนึกวิญญาณแปรผัน เป็นที่รู้จักกันในชื่อ หม้อผนึกวิญญาณสามภพ โจอี้ตกตะลึงครู่หนึ่ง เซียวเซียว อย่าบอกข้าว่าเจ้าไม่รู้ ว่าทิศทางการฝึกฝนของเจ้ายุ่งเหยิงแค่ไหน มันจะเสียเปรียบต่อการพัฒนาในอนาคตของเจ้า รู้ใช่ไหม ข้าแนะนำให้เจ้าไปในทิศทางเดียว และพัฒนาจากจุดนั้น แม้ว่าจะเป็นวิญญาณยุทธแปรผัน เจ้าก็ยังต้องมีทิศทางในการเพิ่มวงแหวนวิญญาณ เสี่ยวเสี่ยวพยักหน้าและกล่าวว่า ข้ารู้ค่ะ นั่นเป็นสาเหตุความสามารถหลักที่ข้าเลือก สำหรับหม้อผนึกวิญญาณสามภพของข้า เป็นทั้งโจมตีและป้องกัน โจอี้ขมวดคิ้วและพูดว่า นั่นไม่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเช่นกัน จะเห็นได้ว่า นางอดทนต่อเซียวเซียวอย่างมาก เซียวเซียวพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า แต่ข้ามีวิญญาณยุทธอื่นอีก มันสามารถจัดอยู่ได้ทั้งสายช่วยเหลือและสายควบคุม ฮะ ในขณะนี้ ไม่ใช่แค่โจอี้ที่ประหลาดใจ แม้แต่ฮั่วอีเฮาและหวังตงก็เบิกตากว้าง ความตกใจของหวังตงนั้นยอดเยี่ยมมาก เขาคิดเสมอว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีใครเทียบได้ ภายในชั้นเรียนที่หนึ่ง เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนแบบนางซ่อนอยู่ในชั้นเรียน วิญญาณยุทธคู่ ฮั่วอีเฮาและหวังตงกล่าวพร้อมกัน เสี่ยวเสี่ยวก้มหน้าลงอย่างเขินอาย แววตาของโจอี้สั่นไหว นี่เป็นครั้งแรกที่สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในชั้นเรียนที่หนึ่ง ซึ่งเกินการควบคุมของนาง หลังจากคิดกับตัวเองอยู่ครู่หนึ่ง นางกล่าวว่า ได้ เป็นวิญญาจารย์สายควบคุม ถ้าเจ้าต้องการ นอกจากนี้ เจ้าสามคนจะทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้นในอนาคต แม้ว่าการประเมินนักเรียนใหม่จะเป็นเพียงการสอบครั้งแรกของเจ้า ภายในโรงเรียนสื่อไหลเค่อ แต่ก็สำคัญมากสำหรับเส้นทางการฝึกฝนในอนาคตของเจ้า วิธีเดียวที่เจ้าจะมีโอกาสปรากฏตัวในเกียรตินิยมการฝึกฝนของโรงเรียนคือ เจ้าต้องได้รับอันดับที่ดีในการประเมินนักเรียนใหม่ อยู่ในชั้นเรียนนี้ ข้ามองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสที่เจ้าทั้งสามคนมี ข้าไม่จำเป็นต้องพูดถึงหวังตงและเซียวเซียว เจ้าสองคนมีความสามารถ และจุดแข็งที่เหนือกว่านักเรียนคนอื่นๆ สำหรับเจ้า ฮั่วอีเฮ่า แม้ว่าเจ้าจะมีความแข็งแกร่งและพรสวรรค์ในระดับปกติ แต่เจ้าก็มีระดับของความมุ่งมั่น ที่คนธรรมดาไม่สามารถแม้แต่จะต่อสู้ได้ เช่นเดียวกับวิญญาณยุทธประเภทจิตวิญญาณที่ไม่ธรรมดา โดยไม่ได้คำนึงถึงวิญญาณยุทธที่สองของเซียวเซียว เจ้าสามคนได้เติมเต็มซึ่งกันและกันในระดับหนึ่งแล้ว ข้าจะให้ภารกิจแก่เจ้า ในการประเมินนักเรียนใหม่ เจ้ามีเป้าหมายเดียวเท่านั้น เป็นผู้ชนะ หากเจ้าไม่เป็นผู้ชนะ งั้นก็เพื่อเซียวเซียว แต่เจ้าทั้งสองจะต้องติดตามข้าต่อไปในขณะที่เจ้าฝึกฝน ฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่า อาจารย์โจ แม้ว่าเราจะเป็นผู้ชนะ ข้าก็เต็มใจที่จะติดตามท่าน โจอี้ตกตะลึง เจ้าเด็กโง่ เจ้าไม่คิดว่าข้าเข้มงวดเกินไปหรือ ข้ารู้ถึงสิ่งที่พวกเขาเรียกข้าเป็นการส่วนตัว เจ้าไม่จำเป็นต้องโกหกข้าเพื่อให้ข้ามีความสุขหรอกนะ ฮัวอีเฮาส่ายหัวก่อนจะพูดอย่างจริงจังว่า ไม่อาจารย์โจ ข้ายินดีที่จะติดตามท่าน และเรียนรู้จากท่านต่อไป แม้ว่าท่านจะดุไปหน่อย แต่ข้ายังสามารถเรียนรู้สิ่งที่มีประโยชน์อีกมากมายจากท่านได้ ข้าได้สังเกตนักเรียนจากชั้นอื่นเป็นบางครั้ง การเติบโตของพวกเขาไม่ได้เกือบจะใหญ่เท่ากับชั้นเรียนของเรา อย่างน้อยก็ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา ใบหน้าของโจอี้เผยให้เห็นร่องรอยของรอยยิ้ม ในที่สุด แม้ว่าใบหน้าที่ชราของนางจะดูไม่สวยนัก เมื่อนางยิ้ม แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฮั่วอีเฮารู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างกายของนาง เอาละ เจ้าสามคนกลับไปพักผ่อนได้แล้ว จำไว้ว่าเจ้าสามคนจะต้องเป็นผู้ชนะ จากการประเมินนักเรียนใหม่อย่างแน่นอน นอกจากนี้ อย่างน้อยข้าสามารถบอกเจ้าได้3 อย่าง โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีความมั่งคั่งมหาศาล จากการประเมินทั้งหมดที่โรงเรียนมี ผู้ชนะการประเมินนักเรียนใหม่ และผู้ชนะการประเมินสำเร็จการศึกษาของร้านด้านนอก จะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดสำหรับรางวัลเหล่านั้น จริงๆแล้ว เจ้าจะรู้เองเมื่อเจ้าเป็นผู้ชนะการประเมินนักเรียนใหม่ กลับไปและตรวจสอบให้แน่ใจ ว่าเจ้าอยู่ในสภาพดีที่สุด ข้าเชื่อในความแข็งแกร่งของเจ้า ครับ ค่ะ ทุกคนตอบพร้อมกันก่อนจะออกจากห้องเรียนไปพร้อมกัน เมื่อพวกเขาจากไป เสี่ยวเสี่ยวก็ดูราวกับว่าในที่สุด นางก็กล้าพอที่จะถามอะไรบางอย่าง หวังตง ข้าขอคุยกับเจ้าหน่อยได้ไหม แต่หวังตงโบกมือและตอบว่า ไม่จำเป็น ตอนนี้ข้าต้องกลับไปเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ เจ้าสามารถแสดงให้เราเห็นว่าวิญญาณยุทธของเจ้าน่าทึ่งเพียงใด เมื่อการประเมินเริ่มต้น เซียวเซียว หลังจากที่เขาพูดจบ เขาก็คว้าไหล่ของฮัวอีเฮาและจากไป เมื่อเขาเห็นความผิดหวังในสายตาของเซียวเซียว ฮั่วอีเฮายิ้มให้นาง ทำให้เซียวเซียวฝืนยิ้มกลับ พวกเขายังเด็กอยู่ ดังนั้นความรู้สึกที่ค่อนข้างเลือนลาง ที่พวกเขามีต่อเพศตรงข้าม มักจะขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ของอีกฝ่ายเพียงอย่างเดียว แม้ว่าการปฏิเสธของหวังตงจะทำให้นางผิดหวังเล็กน้อย แต่นางก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้ นางได้แต่คิดในใจว่า เจ้ามีอะไรให้น่าทึ่งมากนัก รอจนกว่าการประเมินจะเริ่ม เมื่อเริ่มขึ้น เจ้าจะเห็นว่าความสามารถของข้าน่าทึ่งแค่ไหน เชอะ ความเย่อหยิ่งของนางถูกซ่อนอยู่ในความลึกของหัวใจเสมอ เจ้าไม่จำเป็นต้องแสดงออกชัดเจนเมื่อเจ้าปฏิเสธนาง จริงไหม ฮั่วอีเฮ่าหยอกล้อหวังตง ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา ทั้งสองเริ่มคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี สำหรับฮั่วอีเฮ่า ชีวิตที่เข้มข้นของการฝึกฝนเป็นเพียงวิธีอื่นในการทำให้ร่างกายของเขาสงบลง แต่จิตใจของเขาได้รับการผ่อนคลายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน อย่างน้อยที่นี่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนมีความเท่าเทียมกัน เขาไม่รู้สึกอะไรที่คล้ายกับการแบ่งชนชั้นที่เขาเคยรู้สึกมาก่อน เมื่อเขาอยู่ในคฤหาสน์ของดยุค เมื่อจิตใจของเขาผ่อนคลาย บุคลิกของเขาก็เริ่มร่าเริงขึ้นมาก ไม่ได้เป็นเด็กที่เงียบขรึมและขี้อายอีกต่อไป เมื่อตอนเขาเพิ่งมาถึง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ